เปิดชีวิตร็อคกี้หลังถูกโกงจนหมดตัว ซึ้งใจนางเอกคนนี้ยื่นมือช่วยเหลือ หลายคนแห่ให้กำลังใจรัวๆ หลังจากที่นักแสดงมากฝีมือร็อคกี้ออกมาเผยทั้งน้ำตาว่าถูกเพื่อนสนิทที่คบกันมานานเกือบ 30 ปี โกงจนหมดตัว เครียดหนักจนคิดอยากจะจบชีวิตตัวเอง ล่าสุดร็อคกี้ได้เปิดใจพร้อมอัปเดตชีวิตตอนนี้ว่าจิตใจดีขึ้นเยอะมากๆ แต่ปัญหาต่างๆก็หาทางแก้กันต่อไปตอนนี้นอกจากจะรับงานแสดงแล้วก็ผันตัวเป็นพ่อค้าออนไลน์อีกด้วย ทั้งนี้ร็อคกี้ยังได้พูดถึงความน่ารักของนางเอกยุ้ยจีรนันท์ที่จู่ๆวันหนึ่งให้ความช่วยเหลือ ทักไลน์มาหาถามไถ่ต่างๆ ทั้งที่ไม่ได้สนิทกัน แถมยังชวนไปขายของออนไลน์ด้วยกัน ร็อคกี้บอกว่าวันที่แชทกัน น้ำตาไหล รู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในวันที่ไม่เหลืออะไรขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintinie.com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ